เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
หลายๆคนคงจะคุ้นกับเพลงนี้กันอยู่บ้างนะครับ เพราะเมื่อไหร่ที่ใกล้เข้าสู่ช่วงสัปดาห์ที่สองของเดือนมกราคม เพลงนี้เนี่ยก็มักจะถูกนำมาใช้ในสื่อหลายๆประเภท และทุกคนเนี่ยจะได้รู้ทันทีนะครับว่า อ๋อ มันใกล้วันเด็กแล้วนี่นา แต่หลายๆคนรู้กันหรือเปล่าครับว่าวันเด็กนั้นมีความเป็นมาอย่างไร และเพลงที่เรานั้นได้ยินกันบ่อยๆเนี่ยมีที่มาจากไหน วันนี้เพลินดีมีเรื่องเล่าจะเล่าให้ฟังครับ และก่อนที่เราจะไปเพลินกับเนื้อหาของเราในวันนี้ ขอขอบคุณ เอส ไอ เอ หรือสยามอินเตอร์การประมูล ศูนย์รวมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุด มีรถเข้าใหม่มากกว่า สี่พัน คันต่อเดือน การันตีด้วยยอดขายกว่า สี่แสน รายการ มาพร้อมกับบริการสินเชื่อ ออกรถเริ่มต้นที่ ศูนย์ บาท ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดี อย่าลืมนะครับ ซื้อรถมือสองทุกครั้ง ต้องที่สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ วันเด็กแห่งชาติได้ถือกำเนิดและจัดขึ้นเป็นครั้งแรกของโลกในวันจันทร์ที่ สาม ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ตามมติขององค์การสหประชาชาติที่ได้มีการกำหนดวันเด็กสากลขึ้น โดยใช้ชื่อว่า Universal Children's Day ทั้งนี้เนี่ยก็เพื่อกระตุ้นให้สังคมเกิดความตระหนักถึงความสำคัญของเด็กๆ โดยมีจุดประสงค์สำคัญหลักๆก็คือ หนึ่ง เป็นการให้ความสำคัญแก่เด็กและเยาวชน ซึ่งจะเติบโตเป็นกำลังหลักในการพัฒนาชุมชน ประเทศชาติ และสังคมของโลกในอนาคต สอง เพื่อให้ภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนทั่วไปได้ตระหนักถึงความสำคัญของเด็กๆและเยาวชน เพราะว่าเด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า สาม สร้างความตระหนักด้านสิทธิของเด็กและเยาวชน เช่นสิทธิด้านการศึกษา สุขภาพ และความเป็นอยู่ที่เหมาะสม สี่ ปลูกฝังให้เด็กๆนั้นเข้าใจบทบาทและรู้จักหน้าที่ในการมีส่วนร่วมกับสังคมในฐานะพลเมืองของโลก และ ห้า เป็นโอกาสที่ดีที่จะทำให้เด็กๆและสมาชิกในครอบครัวนั้นได้ใช้เวลาร่วมกันนั่นเองครับ และจากจุดประสงค์เหล่านี้ก็ทำให้ทั่วโลกนั้นเริ่มจัดงานวันเด็กอย่างเป็นทางการขึ้น รวมถึงในประเทศไทยของเราก็เช่นกันนะครับ โดยจุดเริ่มต้นของวันเด็กในประเทศไทยนั้น ก็เริ่มต้นจากคณะรัฐบาลได้รับสารจากสหประชาชาติ ว่าจะมีการจัดงานวันเด็กสากลขึ้น ทางคณะรัฐบาลก็เลยจัดตั้งคณะกรรมการจัดงานวันเด็กแห่งชาติมาโดยเฉพาะแหละครับ เพื่อทำหน้าที่ประสานงานกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ และเอกชนแต่จากที่กล่าวไปในช่วงแรกนะครับว่าวันเด็กแห่งชาตินั้นเนี่ยในครั้งแรกถูกจัดขึ้นในวันจันทร์นะครับ แต่เอ๊ะ แล้วทำไมในปัจจุบันถึงจัดวันเด็กในวันเสาร์แทนล่ะ ซึ่งสาเหตุก็เป็นเพราะว่าในปีพุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยแปด ที่ประชุมคณะกรรมการจัดงานวันเด็กแห่งชาติในปีนั้นเนี่ยได้มีความเห็นพ้องต้องกันว่า สมควรที่จะเสนอเปลี่ยนวันจัดงานวันเด็กแห่งชาติใหม่เพื่อความเหมาะสม โดยให้เหตุผลว่าในเดือนตุลาคม ประเทศไทยนั้นยังอยู่ในฤดูฝน มีฝนตกมาก อาจจะทำให้สถานที่บางที่นั้นไม่พร้อมจัดงาน และเด็กเนี่ยอาจจะไม่สะดวกมาร่วมงานด้วยล่ะครับและอีกหนึ่งเหตุผลสำคัญก็คือ วันจันทร์นั้นเนี่ยเป็นวันทำงานของผู้ปกครองทำให้ไม่สามารถพาลูกหลานของตนไปร่วมงานได้ ตลอดจนการจราจรที่คงจะติดขัดมากๆล่ะครับ อีกทั้งถ้าได้กำหนดให้วันเด็กนั้นไปจัดอยู่ในช่วงต้นปี มันก็จะมีความหมายแฝงว่าทุกภาคส่วนของประเทศนั้นเนี่ยจะต้องให้ความสำคัญกับเด็กๆเป็นอันดับแรกๆนั่นเองล่ะครับและด้วยเหตุผลนี้เอง วันเด็กของไทยเราก็เลยถูกเลื่อนมาเป็นทุกวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมนั่นเองครับ ทีนี้เรามาพูดถึงอีกหนึ่งเรื่องสำคัญที่อยู่คู่กับวันเด็กมายาวนานนั่นก็คือ เพลงหน้าที่เด็ก เพลงที่ใครหลายคนเนี่ยน่าจะร้องตามกันได้เป็นอย่างดีล่ะครับ โดยจุดกำเนิดของเพลงหน้าที่เด็ก หรือว่าเพลงเด็กเอ๋ยเด็กดีนั้นเนี่ยถูกประพันธ์ขึ้นโดยครูชอุ่มปัญจพันธ์นักเขียนนวนิยายชื่อดังของไทย ซึ่งท่านเนี่ยก็เป็นพี่สาวของคุณอาจินปัญจพันธ์ศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ส่วนที่มาของเพลงหน้าที่เด็กนั้นเนี่ยจากคำบอกเล่าของครูชอุ่มก็คือ เมื่อครั้งครูชอุ่มได้เป็นหนึ่งในคณะกรรมการจัดงานวันเด็กของกระทรวงศึกษาธิการ ครูชอุ่มก็ได้นำเอาเนื้อหาสำคัญของจุดประสงค์ในการจัดงานวันเด็ก มาแต่งเป็นกลอนให้คล้องจองกัน และได้ขอให้ครูเอื้อสุนทรสนาน หัวหน้าวงดนตรีสุนทราภรณ์มาแต่งทำนองเพลงให้ และหลังจากนั้นเมื่อเพลงเสร็จสมบูรณ์แล้วเนี่ยก็ออกมาลงตัวมากๆล่ะครับ ก็เลยเริ่มมีการนำเพลงนี้ไปเปิดที่สถานีวิทยุกรมประชาสัมพันธ์ ในวันเด็กแห่งชาติของทุกๆปี และใช้มาจนถึงปัจจุบันนั่นเองครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของวันเด็กแห่งชาติที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับ และถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญของไทยที่ทำให้เรานั้นได้ตระหนักถึงความสำคัญของเด็กๆ ผู้เป็นอนาคตของชาติทำให้เด็กๆนั้นได้รู้จักถึงหน้าที่รวมถึงการเป็นพลเมืองดีในสังคมนั่นเองครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความทรงจำอะไรเกี่ยวกับงานวันเด็กกันบ้าง หรือว่าชื่นชอบอะไรในงานวันเด็กกันบ้าง ก็สามารถแบ่งปันเรื่องราวกันได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ และถ้าคุณชอบเรื่องเล่าที่ทั้งสนุกและได้ความรู้แบบนี้ คุณสามารถสนับสนุนช่องของเรา โดยการกด Subscribe กดไลค์ คอมเมนต์พูดคุย แสดงความคิดเห็น และแชร์คลิปนี้เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับ และอย่าลืมติดตามร้านเพลินสโตร์ของเรา เพื่อรับส่วนลดและเลือกซื้อสินค้า Exclusive มากมาย จากช่องของเรากันด้วยครับ